ไม่ได้ลูกกระจก
บรรยากาศดีทุกคนโอ้บรรยากาศดี อร่อยป่ะ
อร่อย
กินอะไรพี่กินอะไรไปเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม สวัสดีครับวันนี้ดิฟฟี่
มันค่ะ กับพ่อเนส
กับพ่อเนต เราจะพาทุกคนไปไหนกัน
ตกปลา
เราจะพาไปทุกคนไปตกปลาตามล่าหาตัวปลากันอีกแล้วใช่ปะ
ใช่
ทั้งจากจาก คลิปที่แล้วจากคลิปที่แล้วได้ ได้สอง
ซักเกอร์ไปสองตัว
ได้ซักเกอร์มาสองตัวทุกคนวันนี้เราได้เตรียมตัวใหม่นะเตรียมตัวใหม่เราก็จะมี
ซื้อของครบมากกว่าเดิม
อ่าซื้อของครบมากกว่าเดิมใช่ปะอ่าเรามีเหยื่ออะไรมั่งเรามีเหยื่ออะไรพี่วันนี้พี่เหยื่ออะไรมา
สูตรตกปลานิล
อ่าสูตรตกปลานิลแน่
ขนม
สูตรตกปลานิลอ่าแล้วก็เป็นขนม
ขนมปังขาวปั่น
อ่าขนมปังปั่นขนมปังปั่น
แล้วก็จะมีไข่เขียวอีก
แต่ว่ามันก็เป็นสูตรตกปลานิลเหมือนกันเขาเรียกไผ่เขียวใช่ป่ะอันเนี้ยใช่ป่ะ อ่า เหยื่อตกปลาเกตอ๋อเป็นปลาเกตสูตรสามอ่าเป็นเหยื่อตกปลาเกตสูตรสาม มันเป็นสีเขียวก็เลยเรียกไผ่เขียวเหรอ
ใช่
มันเป็นเหยื่อตกปลาเกตสูตรสามนี่นะทุกคน โอเควันนี้เราเตรียมเหยื่อ ตัวนี้กันมาเพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่ามัน มันต้องใช้สูตรไหนอะไรยังไงเราก็เอามั่วๆมาครับทุกคนเอามั่วๆมาทดลองกันก่อนมาทดลองว่าอันไหนกินดี
อะไร เอามั่วๆมา อันไหนกินไม่ดีอันไหนกินดี
อย่าง ใช่เพราะเพราะอย่างอย่างที่พ่อเน็ตเคยเจอก็ บางคนเขาใช้สีเขียวๆอย่างนี้เนาะ
ใช่
ที่เขาเรียกไผ่เขียวอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็มีลำมีไผ่เขียวมี เป็นเป็นเป็นลำเป็นไผ่เขียวเป็นขนมปังบางคนก็บางคนเขาก็จะเป็นสูตรตกอย่างนี้เลยที่แบบว่า
ใช่
ไม่ผสมอ่ะแล้วไปผสมลำแล้วก็ไปตีตีหน้าดินใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ่าวันนี้เราเตรียมตะกร้อมา
แล้วก็ตะกั่วเราซื้อมาด้วย
อ่าทุกครั้งเราไม่มีตะกั่วใช่ไหม
ใช่
อ่าน้ำไหลมันแรงมันก็
แรงมากเลย
ไหลพัด ไม่ได้ปลากันรอบรอบนี้เรา
ก็เลยซื้อให้ครบชุดไปเลย
โอเคเราก็ซื้อครบชุดกันเนาะเอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไปตกปลากันเลยดีกว่า
ไปกันเล
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะตะกี้เราไปกินข้าวกันใช่ไหม
ย ใช่
นี่นี่ตะกี้เราไปกินข้าวเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวครับทุกคน เลียบคลองถนนนะเลียบคลองถนนบางบัวทอง อร่อยครับ อร่อยป่ะ
อร่อย
กินอะไรพี่กินอะไรไปเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม เตี๋ยวบะหมี่บะหมี่ลูกชิ้น โอเค เดี๋ยวเราขอเติมพลังกันก่อน
เติมพลังกันก่อนเดี๋ยวเราไปตกปลา
มา เดี๋ยวเราจะไปตกปลากันต่อ
ใช่
ชามละสิบห้าบาท
ถูกมากแถมอร่อยด้วย
เผื่อ เผื่อมีใครอยากมาชิมเนาะอร่อยอร่อยจริงครับโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันเลย โก
Go
เป๊ะ
อืม
ตอนนี้เราก็มาถึงหมายกันแล้วใช่ไหม
ใช่
ถึงหมายแล้วดูบรรยากาศหมายครับนี่
กลับมาใหม่เก่า
อ่าบรรยากาศคลองริมคลองครับทุกคน มีต้นไม้ร่มรื่น
ใช่
ต้นไม้ร่มรื่นนะอ่าเดี๋ยวเราไปเตรียมเหยื่อกันก่อนเลยดีกว่านะ
ใช่ โอเค
เดี๋ยวจะตกให้ทุกคนดูนะครับ
เดี๋ยวตกให้ทุกคนดูเลย
วันนี้กะว่าจะเอาปลากลับบ้านกิโลครับ
ไม่รู้
<laughs> เอาให้ได้ตัวสักตัวก่อนใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเรา ตามล่าหาตัว
ป้า
กันเลย
ใช่
ยังเฟ่
ครับ
พร้อมแล้วเหรอเดี๋ยวเรามาเริ่มตกปลากันเลยครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ ว่าวันนี้จะได้ปลาหรือไม่ได้ปลา
ใช่
พี่เป็นไงมั่งตอนนี้
ไม่ได้
ยังไม่ได้ฮะแต่ไม่เป็นไรเราเพิ่งตีลงไปเองเนาะ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะครับนู่นนะอันนั้นเบ็ดของพ่อ
ตอนตอนแรกที่เพิ่งโยนไปปลามันดูดเลยอะ
อันนี้คันเบ็ด เหรอใช่ป่ะลงไปปลามัน เหมือนจะลากเลยใช่ป่ะ
ใช่
จะมีตัวปลาเปล่าไม่รู้แต่เห็นมันขึ้นอ่ะคืนขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่คือช็อกเกอร์ทั้งนั้นเลยใช่ป่ะ
ใช่
เรา
แต่ตรงนั้นไม่ใช่
เราจะตามล่าหา ปลาเก็ดกันตะพงตะเพียนปลานงปลานิลสวายก็เอาขอให้เห็นตัวปลาใช่ไหมวันนี้
ใช่แต่ ใช่ตรงนั้นไม่ใช่นะที่ว่ามันจะมีประวัติเยอะ
โอเค ใช่เปล่า
ไม่ใช
อ๋อเหร่อ โอเคโอเคอุ้ยยังไงช็อกเกอร์ขึ้นมามันมีแต่ช็อกเกอร์แล้วมั้งเพราะว่า
เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมตะกี้นี้มันเหมือนปากกาดำ
โอ้ยปากกาดำไม่มีหรอกที่เนี่ย
มันแบนอะ
ใช่เหรอช็อกเกอร์แหละสีดำ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อเนาะว่าจะได้ไม่ได้วันนี้แต่ดูท่าทางแล้วน่าจะ แห้ว
แห้ว
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะเพราะเราเพิ่งโยนกันแค่ไม้สองไม้เองเนาะ
ใช่
ยังไม่ได้ทิ้งไว้เลย เดี๋ยว เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราชมกัน เราดูกันว่าจะได้ไม่ได้ครับวันนี้ เป็นไงสู้ไหม สู้ ตอนนี้เราก็นั่งกันมา พักใหญ่แล้วนะทุกคน ยังเงียบกริบกันอยู่เลยใช่ไหมพี่ เงียบกริบอยู่เลยเหมือนปลาไม่มีกันเลยอ่ะ
ใช่
หรือเขาต้องใจเย็นๆกันขนาดนั้นเลยเหรอมานั่งตกปลา <laughs> ใช่ไหมพี่
นี่ก็ใจเย็นที่สุดแล้วนะมันก็ยังไม่ถึง
ใช่ไหม ไม่มีปลากินเบ็ดเราเลยเนาะ
เออ
อืมเอาไม่เป็นไร เดี๋ยวสู้ต่อเนาะ
สู้ต่อก็ได้
อ่าเดี๋ยวสู้ต่อนั่งลุ้นกันไปต่อก่อนนะครับเดี๋ยว จะดูว่าจะได้ไม่ได้กันวันนี้
ไม่ได้นี่คือจบ
บรรยากาศดีทุกคนโนบรรยากาศดี พาทุกคนมาดูบรรยากาศแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อแล้วกันเนาะว่าจะได้ปลาไม่ได้วันนี้
โอ้มีร้านไข่ทุนด้วย
ว้ายร้านไข่ทุน
อ่ะพ่อได้อะไรเนี่ย พ่อได้อะไรเนี่ย ผัก <laughs> เธอโยนยังไงเนี่ยให้มันติดผักบุ้งเนี่ย
โยนโยนแรงข้ามฝั่งไปนิดนึง โหได้เบลอเลยครับผักบุ้งเบลอเลย
เราเก็บกลับไปกินได้ไหม
อ้าวหลุดแล้ว
เย้หรือแล้ว
โอเคปิดปิดปิด
โอ้ย นั่นครับ สิ่งที่พ่อเนสได้
Oh my god.
สิ่งที่พ่อเนสได้ก็คือผักบุ้ง
โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อทุกคน
ใช่
อ่ะวันนี้เราก็กลับบ้านกันแล้วนะทุกคน
ใช่
เก็บของกลับบ้านกันแล้ว สรุปแล้ววันนี้เราก็
ไม่ได้ป่า
ไม่ได้ปลาแห้วกันเหมือนเดิมทุกคน ตอนแรกตอนแรกเราว่าจะย้ายหมายนะก็เลยไม่ได้ปิดคลิปถ่ายถ่ายคลิปให้ดูตรงนู้นแต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา
ใช่
เก็บบ้านทำความสะอาดบ้านกันด้วยเนาะวันหยุดพักผ่อนเดี๋ยวว่าพอพรุ่งนี้พ่อได้ต้องทำงานกันแล้วทุกคนต้องทำงานต้องลุยงานกันต่อแล้วแล้วเดี๋ยวเหยื่อเราเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมีวันว่างไหนเดี๋ยวเราไปตกแล้วกันเนาะ
ใช่ ไม่
วันนี้เหยื่อดีเหยื่อดีมีเหยื่อเยอะแต่ว่า มันเหมือนปลาไม่เข้าเนาะ
ใช
เหมือนป่ลาไม่เข้าเหมือนไม่มีปลาให้ตกอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้ปลากันเลยก็เวลาน้อยด้วยครับเราไปนั่งกันแป๊บเดียวเนาะเอาเป็นว่าตอนนี้พ่อเนสขับรถกลับบ้านก่อน
ใช่
โอเคแล้วก็ขอปิดคลิปเป็นแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวทริปหน้า เราจะไปที่ไหนกัน
ไปศาลา
อ๋อเดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะไปดูอีกหมายเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะครับโอเคครับขับรถกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ